เมนูใต้ไม่เผ็ดครับ ซดกันโล่งๆคอเลยครับ เมนูไก่ต้มขมิ้นครับ ไม่ให้เสียเวลาครับ เริ่มต้มน้ำกันเลยครับ แล้วก็เหมือนเคยเลยนะครับ ในสัดส่วนทั้งหมดนั้นเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปเลยครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซุปก้อนครับ น้ำเดือดพล่านแล้วก็ตามด้วยเครื่องต้มยำลงไปเลยครับ มีกระเทียมข่าตะไคร้หอมแดงนะครับ ขมิ้นขาดไม่ได้เลยครับ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับ กลิ่นสมุนไพรก็จะฟุ้งหอมขึ้นมาแล้วคราวนี้เชฟก็เติมเนื้อไก่ลงไปเลยครับ วันนี้ใช้เป็นเอ่อไก่เหลืองนะครับ ที่ตลาดอาจจะเรียกว่าไก่เหนียวนะครับ เชฟก็นำมาเคี่ยวใช้เวลากับเขาหน่อยครับ เมื่อน้ำเดือดขึ้นมามีฟองก็หมั่นช้อนฟองหน่อยครับ น้ำจะได้ใสนะครับ ฟองก็จะไม่วนกลับลงไปใต้ล่างอีกทีหนึ่ง เชฟใช้เวลาเคี่ยวไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็ลองเช็คดูว่าเนื้อเนี่ยเปื่อยได้ตามที่ต้องการหรือยัง ก็ใส่ฟักเขียวลงไปได้เลยครับ ฟักแก่นะครับ เลือกใช้ฟักแก่นะครับ เพราะฟักแก่เนี่ยเขาจะมีความหวานของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โรยใบมะกรูดลงไปครับ
ขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอม
เชฟจะใช้เวลาเคี่ยวต่อไปนะครับ เพื่อให้ฟักของเรามีความนิ่มนะครับ มีความสุกนะครับ
รวมแค่นี้ก็พอใจ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเช
เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับ เชฟก็ยังมาปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ ตามต่อด้วยน้ำมะขามเปียกครับ
ให้ทุกคนหลงไหล
คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยครับ สีสันจะมีความเหลืองอ่อนๆของขมิ้นนะครับ น่าทานมากๆเลยครับ แล้วก็โรยใบมะกรูดฉีกลงไปอีกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมครับ ในส่วนของรสชาตินั้นจะมีความเค็มนำนะครับ มีความเปรี้ยวอ่อนๆเท่านั้นเอง จะไม่เข้มข้นมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูทางใต้นะครับ ที่นำมาแนะนำกันนะครับ ไม่เผ็ดนะครับ ซดกันร้อนๆโล่งๆคอเลยครับ แล้วก็หอมกลิ่นเครื่องสมุนไพรตลบอบอวนไปหมดเลยครับ มีไก่ที่มีความหนึบๆกรึบๆนะครับ แม่เข้ากันมากๆครับ ได้ข้าวสวยร้อนๆมาอีกสักจานหนึ่งนี่นะครับ สามารถทำให้ข้าวหมดหม้อได้แน่นอนครับ เมนูนี้ครับ ลองทำตามกันดูนะครับ